นะครับว่ายาปลอมยังมีอีกมากมาย เอ่ออย่าไปซื้อกินเลยครับผมว่าการที่ไปซื้อกินอย่างนั้น เอ่อเป็นอัตราเสี่ยงที่ไม่คุ้มด้วยประการทั้งปวง เอ่อคุณเมย์ซึ่งพลาดไปแล้วอยากจะมาเล่าให้ฟัง ว่ามันเกิดขึ้นได้จริงอย่าคิดว่าอ๋อคงไม่เกิดขึ้นกับฉันหรอกนะครับเกิดขึ้นจริงแล้วเอาตรงนี้เรียนให้ทราบว่ามีการฟ้องร้องกันนิดหน่อยใช่ไหมฮะเราฟ้องใครครับ
อ่าจริงคือจริงๆตัวนี้คือเรื่องมันก็จบไปแล้วแล้วเราก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อบุคคลอื่นเนาะแต่ว่าคร่าวๆก็คือว่าคือเบื้องต้นเราก็แจ้งความกับร้านที่เราได้ไปซื้อมานะครับ
ฮะ กับผู้ผลิต
คืออ่าไม่ใช่ผู้ผลิตนี่ไม่เจอเลย
สาวไม่ถึงตัวผู้ผลิต
ไม่ถึงไม่ถึงครับไม่เอ่ยชื่อ
เล่าให้ฟังกันแล้วกันว่าในที่สุดก็มีการ
นะฮะ
ชดใช้เป็นค่าใช้จ่ายโดยผู้ขาย ไม่ใช่ผู้ผลิต
อ่า ผู้ขายก็ซัดทอดไปถึงเอเย่น
เออก็คือเอเย่นอาผู้ขายนะ
เอเย่นเอเย่นเอเย่นก็รับ
อ๋อเอเย่นก่อน
ก็เลยก็เลยรับรับรับผิดชอบ
หลายต่อ หลายทอด
มันจะมียาตัวหนึ่งซึ่ง ในสถิติที่เขาทำมาเนี่ยที่เขาเก็บมาเนี่ยถ้าได้ใช้ยาตัวนี้ นะครับของต่างประเทศนะครับเพราะของไทยนี่ไม่แน่ใจว่ามีมีการใช้หรือยังนะครับ ผู้ป่วยเนี่ยรอดทุกราย
อืม
หมอพูดมาอย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าเราจะใช้ไหมบอกว่าใช้ครับ
เออราคาเท่าไหร่ครับหมอ
ราคาโดสละหมื่นสามให้ครั้งหนึ่งต้อง
สองโดสโอ้
สองโดส
ตาย
ครับก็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 เอาครับก็สู้
ก็ต้องสู้นะครับเราเสียตังค์เป็นเสียตังค์เป็นแสนเนี่ยบอกเฉพาะยาเนี่ยเป็นแสน
คือ คือเฉพาะยาตัวนี้ตอนแรกเราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันทีนี้พอสรุปสุดท้ายของการรักษาเนี่ยคณะแพทย์คณะพยาบาลนะครับที่ตึกร่มฉัตรนะครับร่มฉัตรสามที่โรงพยาบาลสกลนครแล้วก็คณะเภสัช ก็ได้ประชุมกันแล้วก็เสนอต่อท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสกลนครว่ายาตัวนี้ผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับ ถ้าผู้ป่วยไม่ได้รับยาตัวนี้ ก็คือจะเสียชีวิต
อืมอืม
ท่านผอ.ก็ก็ใจดี
อืม
ก็อนุมัติให้เป็นค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลไปครับ
โอ้